สุดยอดฟุตบอลนะฮะ เพลงนี้นี่สุดมันเลยนะครับ สองพันบาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศครับ สุดยอดครับกีฬาฟุตบอลหญิงนะฮะ คว้าแชมป์ไปนะฮะหมู่สี่นะฮะ
มันแม่นบ่ครับมอบผิดบ่นี่
ศรัทธาเทศบาลตำบลพระยามอบไปเลยฮะ สวยฮะ โอเคขอบคุณครับ
หมู่สอง หมู่สามครับ ทำทำแทมสวัสดีครับ นี่ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับก็ มานะครับวันนี้มีกีฬาชุมชนนะครับ ไม่ใช่ต้านยาเสพติดหรอกครับ ก็เป็นกีฬาชุมชนที่จัด เป็นประจำนะครับ สร้างความสมัครสมานสามัคคีนะครับความเป็นพี่เป็นน้อง
มาแต่สองไปเลยไปเลยเดี๋ยวจอด
ตอนนี้กำลังสนุกสนานนะครับ จะเดินขบวนพาเหรดกัน แล้วก็ค่อยๆติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า นะ ตอนนี้ก็ รอขบวนพาเหรดฝนตกนะครับตอนนี้ฝนตกฝนตกรินลิ
วัดกลางมันพากันเฮ็ดอีหยังวัดกลางนี้ คือจังหวะผู้ว่ามากว่าไม่บอก แม่นครับ มันอ่าอะไร
กับ
เพิ่นว่าแผนนี่ใส่บ่ได้ผล
กีฬา สมานฉันท์นะครับ
เออ
ระหว่างเทศบาลตำบลฟ้าหยาดแล้วก็
อ่ะ แผนนี้ใช้ไม่ได้ผล เดี๋ยวเปลี่ยนผู้เล่นนะคะ
ท้องถิ่นเอ้ยท้องที่นะครับแล้วก็
อ่าทีมสีส้มนะคะ
นักการชุมชนนะครับ
อ่าขอเปลี่ยนแผน มาผู้ซอยหน่อยออกมาก่อนเออผู้ช่วย อ่าพี่บุญรวมแก้วใสออกมาพักก่อนเปลี่ยนแผน
ครับ
เออ
มีความสุขมากนะครับสร้างสีสันให้กับพี่น้อง
อ่ะ แม่นารีอยุหันละ กอดนายกเออ
ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะครับนี่ท่านกำนันนะครับ ท่านกำนันสั่งการอยู่ข้างสนามเลย
วังหันผู้ยิ่งหลายบ่เป็นผลเปลี่ยนแผน
อาทิตย์ศรีแก้วกุล
พับสนามเล่นนะ
อ่าน
อ่า
ผู้ช่วยโรเจอร์ ผู้ใหญ่
เอา
บ้าน
เป็นอีกหนึ่งเทคนิคถอดเกิบเล่นเลยอ่า
หมู่สอง หมู่สามครับ นี่วอลเลย์บอลนะครับ หมู่สามกับหมู่หนึ่งนะครับ โอ้ กองเชียร์หลายครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเดียวละ เนี่ยแหละความสุข ความสุขนะครับ เทศบาลตำบลฟ้าหยาดจัดให้เอา เออ แต่มันมีแต่ผู้คักเออเออหมู่สามเป็นจังไหนเนาะท่านประธานชุมชน หมู่สามเป็นจังไหนเออ เนี่ยจะว่าจังสั้นทีละสู้สู้เออ เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่สุรัตน์ คู่ชิงชนะเลิศ หญิงนะครับ
นักกีฬาสัมผัสมือ
หมู่แปดหมู่สี่
สัมผัสมือเสร็จแล้ว
เชิญครับ
ถ่ายรูป
เชิญคณะผู้บริหารครับแล้วก็ท่านปลัดท่านรองปลัดครับเชิญถ่ายรูปครับท่านสทเขตทุกท่านนะครับเชิญครับ ท่านรองนายกด้วยนะครับ
พันหนึ่งพันหนึ่งทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
ตำบลฟ้าหยาดระหว่างทีม หมู่ที่สองพบทางด้านหมู่ที่แปดขอเสียงตบมือต้อนรับนักกีฬาสองทีมครับ และ นักกีฬา นักกีฬาทำความเคารพครับ นักกีฬาสัมผัสมือ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดท่านนายกธนวัฒน์สรรเสริมเขาลงเองนะลงเองเลย ไอ้รอบรองรอบแรกนี่ไม่เห็นลงรอบชิงลงเลย
นายกนี่แหละท่านถ่ายรูปก่อนนะครับ
อัพใส่
ถ่ายรูป
รู้อภัย
รอบชิงชนะเลิศนะครับ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคนยัดเกตกันขึ้นมาแต่ทำคนให้เป็นคน
ฟุตบอลชาย หมู่สอง
วาย
หมู่ที่แปดนะครับ
นี่ ว่าได้ปนอยู่ที่สันแนวนี่เนาะ นี่
หาได้เอาโบไปแต่ละ
แปดชุมชนคุ้มบ้านก่อหมู่ที่สองชุมชนพระเรืองชัยนะครับ
มาแล้วครับแดนหน้าวีรศักดิ์พรหมหา
ลุยซาฮา
เอ้ย แล้วก็ทางด้านรักษาสนอพันธ์
นี่พิทยาพัฒน์
มาเอามาอีกทีหนึ่งโอ้โห
คู่ชิงชนะเลิศครับโอ้
ถ้าถึงปริญญาปริญญาจริงเข้านี่มีคนว่าจะให้อยู่ห้าร้อยนะครับ
อยู่กองเชียร์ครับ
โอ้ยประกาศว่าท่านเว้ย
กีฬาเชื่อมสัมพันธ์นะครับชุมชน
เออ
เทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะครับ ปิดท้ายรายการนะครับฟุตบอลชาย เสื้อเขียวนี่ชื่ออะไรนะเสื้อเขียวนี่
คุณขานเขาบอกแจ้งมานะฮะ ปริญญาเจริญชัยถ้ายิงได้อีกเม็ดหนึ่งเอาไปห้าร้อยเนี่ย
งาน ไอ้ละพ่อโตไปใส่อ่ะ
อย่าบอกเป็นเม็ดหลายคอยว่าดีใจ
เพื่อน
เอ้ย
เออ
เป็นยาบ้านะเป็นเม็ดเนาะ
วายคู่มือ
นะเป็นลูก
คู่มือเดี๋ยวนะเป็นกระสอบ เอามาแล้วครับมาไปไม่ได้คือหลังไม่ยังไม่ได้ครับนี่ธนากรเคนเครือ ไปยกมาลูกนิ้วถึงไม่ยังไม่ถึงลูกนิ้ว
สุดยอดสวยเรียกว่าความสามารถสุดยอดฮะ
ต่อไปเป็นประเภทตะกร้อนะครับ
ชื่นชมชื่นชมประเภทตะกร้อนะ
สำหรับตะกร้อนะครับรางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับ
สำหรับตะกร้อนะครับรางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับ
ได้แก่นะครับทีมชุมชนหมู่ที่หนึ่งและชุมชนหมู่ที่สองครับ
ได้แก่นะครับทีม ชุมชนหมู่ที่หนึ่งและชุมชนหมู่ที่สองครับ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านสทเตือนจิตบุญคงชนนะครับเป็นผู้มอบ
สทเห็นเบิร์ดรถ
รางวัลชมเชยนะครับท่านจะได้รับ
มูซีได้อีกแล้วบ่เนี่ย
ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน นางอาภรณ์สุวรรณกูฏนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลฟ้าหยาดนะครับเป็นผู้มอบครับ
เนี่ยผู้ซอยปู
โอ้ย
ไปยืนรับอยู่หันล่ะ
บอลูกชายเป็นผู้เตะ
โอ้ผู้ลูกชายบ่นั่นโอ้ยมันได้ผู้ซอยปูโอ้ย
นั่นละ อืมโอ้ย นี่สี่ปตะกร้อแชมป์ปีนี้นะฮะ
ครับกีฬาประเภทต่อ
ผมอยากเสือ
หมู่ไหนครับ
ไปครับ
หมู่สี่
กีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับชมเชยสองรางวัลนะครับ
นี่ อ่าฮะ
รางวัลละสามร้อยบาทนะครับได้กี่ทีมนะครับหมู่ที่หนึ่งและหมู่
ครับผม หมู่สามหมู่หนึ่งนะฮะ เอาประธานภัยหมู่สองหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งนั่นบอล
ฝนฝน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาท่านสทอาทิตย์อีกรอบหนึ่งนะ ไอ้ยักษ์ช็อตหนึ่งแนวไหนไหนกับแต่งตัวแต่งเสืองามป่านนี้มอบอีกหนึ่งรางวัล
สองรางวัลนะครับชมเชยสองรางวัลครับ
นี่ถ่ายรูปให้หน่อย
รางวัล
มีความสุขกันมากนะครับ มีแต่พี่แต่น้องเด้อครับ
รางวัล วอลเลย์บอลหญิงนะครับรอง ชนะเลิศอันดับที่สองนะครับได้แก่ทีม
happy happy
นั่นไง สวยสวยจ้ะ
วอลเลย์บอลหญิงครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับได้แก่ทีม ชุมชนหมู่ที่สี่ครับ คุ้มวัดหอของครับ
โอ้ยมูซีเอาหลายโพดพี่ปุ๊
ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านสท
เอาหลายโพดมูซี
พรศักดิ์ล่ามพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ สมาชิกสภาเทศบาลเป็นผู้มอบครับท่านสท
ท่านสทสทพรศักดิ์สทเม
เมครับ
อีกรอบหนึงฮะอีกรอบหนึงฮะ นะครับ
รางวัลแปดร้อยบาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศครับ วอลเลย์บอลหญิง ประจำปีงบประมาณสองพันสิบแปดได้แก่ทีม ทีมไหนครับชุมชนหมู่ที่แปด
คุ้มบ้านก่อคุ้มบ้านก่อ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองสุขสันติยืนยงนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลฟ้าหยาดนะครับเป็นผู้มอบครับ รางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงนะครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศครับ
สุดยอดวอลเลย์บอลหญิงนะฮะในปีนี้นะฮะ ชุมชนคุ้มบ้านก่อหมู่ที่แปดนำโดยท่านกำนัน นะฮะอาทิตย์ศรีคุณและท่านประธานมานิต
รางวัล กองเชียร์ยอดเยี่ยมนะครับ
ฮะ ฮะ
รางวัลกองเชียร์ยอดเยี่ยมนะครับ
ฮะ
ประจำปีสองพันสิบแปดนะครับ
เอาละ อ่า
ได้แก่
อ่า
ชุมชนหมู่ที่ หมู่ที่ หมู่ที่สามครับปากแดงพัฒนาครับครับท่านคมกิจเสมอภาพครับเป็นผู้มอบครับ
เอาอีหลีบ่ยายเจียมเอาอีหลีบ่
โอเคฮะกองเชียร์ก็สุดยอด เต้นทั้งสามวันเลย ชื่นชมฮะชื่นชม ท่านปลัดสมจิตสมภาพนะฮะ
สามวันติดเลยครับสามวันติดเออ
เทศบาลขอบคุณอย่างสูงทีเดียวฮะ ขอบคุณแล้วก็ ยินดีด้วยนะกับหมู่ที่สาม
รางวัลชมเชยเอ้ยไม่ขอขอขอไปครับชุมชนหมู่ที่ หมู่ที่หมู่ที่หนึ่งครับคุ้มเมืองเหนือวัดพระญาติครับ
อีกนิดหนึ่งฮะน้องๆนะฮะ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองบัญชาพุทธลักษณ์นะครับเป็นผู้มอบ สองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศครับ
สุดยอดครับกีฬาฟุตบอลหญิงฮะ คว้าแชมป์ไปนะหมู่ที่สามฮะผู้
มันแม่นบ่ครับมอบผิดบ่นี่
รางวัลชนะเลิศ ประธานสภาเทศบาลตำบลฟ้าหยาดมอบไปเลยฮะ สวยฮะ โอเคขอบคุณครับ หันหน้าไปทางกล่องทางกล่องนั่นแหละรอ พอสุเทพรออยู่แล้ว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ ที่สองนะครับอ๋อยังยัง
อันนี้อันนี้สองสอง สุดยอดฟุตบอลนะฮะ เมื่อตะกี้นี่สุดมันเลยครับ
ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่าน เตือนจิตบุญคงชนนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนะครับเป็นผู้มอบครับท่านสสเตือนจิตครับขออนุญาตเรียนเชิญมอบรางวัลครับ
เอิญผู้ใหญ่บ้านมาน้ำมันแล้ว เออ
เอ้ยบักเร็วเอ้ยบักเร็วว่ะ
นั่นเรียกที่กันด้วยใช่ ไปตัดขาหรอ
<laughs>
รางวัลสุดท้ายครับ การแข่งขันนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ รางวัลฟุตบอลชายเจ็ดคนนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่ทีม ทีม หมู่แปดครับชุมชนคุ้มบ้านก่อนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชายเจ็ดคนนะครับ
มีความสุขกันมากนะครับตอนนี้
โอ้รางวัลทีเด็ดนะฮะแล้วเป็นจุดเขาเรียกว่า
วันนี้
เป็นรางวัลที่ใช้ความสามารถสูงสุดนะฮะ
ประสบ ทางเทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะครับได้จัดการแข่งขันกีฬานะครับ
ครับ
หมู่สองว่ามาดีนะฮะหมู่
ต่อไปครับ
เด็ก
แปด
ขออนุญาตเรียนเชิญ
เยาวชนและ
ขยับขึ้น
ท่าน
ประชาชนนะครับ
มาแล้วก็สุดท้ายก็ได้ชิงชนะเลิศแล้วก็ได้
นายก เทศมนตรีตำบล
กีฬา
แชมป์
ฟ้าหยาด
ต้านยา
ไปครับ
ครับท่านธนัทแสนเสริมนะครับเป็นผู้
เสพติดนะครับ ก็
เทียบ
มอบครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ
เทียบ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 นิ้วป้ายเทียบป้ายดีนิ้วป้าย
ประสบความสำเร็จมากจริงๆนะครับพี่น้องประชาชนของเราเนี่ย
เออ ดีนิ้วป้ายเทียบ เออนั่นแหละ
มีความสุขกันมากนะครับ
มา แชมป์ฟุตบอลเจ็ดคนแล้วฮะแล้วก็ท่านนายกอยู่หมู่ที่แปดและลงเล่นด้วยนะฮะ
ท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านธนรัตน์แสนเสริมท่านเป็นผู้มอบนะครับ
นี่ละฮะแชมป์ฟุตบอลชายปีนี้เจ็ดคนฮะหมู่ที่แปดคุบ้านก่อ ไม่เป็นไรนะฮะผลการแข่งขันปีหน้าเอาใหม่
ครับลำดับต่อไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกได้
อ่า
กล่าวปิดงานการแข่งขันกีฬาเด็กและเยาวชนประชาชน
ท่านเลขา ท่านประธานสภา
ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ทุกหมู่ทุกคุ้มนะครับ รู้สึกภูมิใจมากครับรู้สึกภูมิใจมากในการจัดงานครั้งนี้
โอ้โอ้ย
แล้วก็ เห็นชุมชนของเรา ได้รับความสุขและก็มีความสามัคคี ทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกันวันนี้ ได้แสดงออก ถึงศักยภาพของชุมชนของเราว่า มีความรักมีความสามัคคีและพร้อมที่จะเข้ามาร่วมงานกัน ทุกชุมชน ครับ จะไม่ใช้เวลามากครับจะขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมแสดงออกซึ่งความสามัคคีนี่นะครับ ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเราทางกองการศึกษาและก็ทุกๆกองเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือ ในการมาเสริมสร้าง ในการมาทำให้กิจกรรมครั้งนี้ ได้มีความสมบูรณ์ และ ผู้ที่เข้าร่วมงานทุกท่านได้รับความสุข ได้รับความสนุกสนาน ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติครับประธาน
ครับก็ คลิปหน้าก็ ลุงต่ายพากินพาเที่ยวพาทำกิจกรรมที่ไหนก็
นักกีฬา
เจอกันนะ
แถวตรง
โอ้ขนลุกขนลุกเลยนะครับขนลุกเลยนะครับ เย็น ปวงประชาเป็นสุขสา ขอ จงสลิด ดัง วังกะลือหาลือไทย ชัยโย โอ้ขนลุกขนลุกครับ ขนลุกครับขนลุกครับ โอ้ยขอบคุณนะครับกองการศึกษานะครับเทศบาลตำบลฟ้าหยาดที่ จัดการแข่งขันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอบคุณทุกคนครับเย้ ขอบคุณมากครับ